พริกพริกชี้ฟ้าค่ะ
และพม่าเรียกว่าอะไร
งาเยาตี
ฮะ
งาเยาตี
ฮะ
งาเยาตี
ไอเยตี
งางางาเยาตี
งา งาเยี่ยวตี อันนี้กระเทียมพม่าเรียกว่า
จะต้นผิว
เรียกยากเนาะ อันนี้เริ่มรู้หลายคำแล้วนะ แล้วก็เริ่มพูดไม่ชัดด้วยด้วยตอนเนี้ย
อันนี้ผงชูรสค่ะอันนี้หน่อย
ผมชูรสใส่หน่อยหนึ่งนะ
จ้ะ นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยเห็นไหม
อ๋อที่กูคอแห้งไม่ใช่ปลาร้ามีช่วงหน้ากูบวมเลยอ่ะ มันโซเดียมไงใช่ปะล่ะโซเดียมแล้วมันกินกลางคืนด้วยอ่ะ วันนี้พี่โบจะทำอะไรนะ
จะตำถั่วค่ะ
ตำถั่ว
ค่ะ
คือจะบอกว่าจ๊ะเนี่ยเวลากลับจากคอนเสิร์ตเนี่ยชอบกินตำถั่วมาก แล้วชอบถ่ายลง story ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนก็คิดว่าพี่จ๊ะเนี่ยทำเอง จริงๆไม่ได้ทำเองนะคะ พี่โบเป็นคนตำจ้ะ แล้วเขาตำอร่อยมาก เขาไม่ไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนนี้พอเข้าพรรษาเขาก็ตำและโดยที่ไม่ได้ชิม อร่อย หลังๆกูต้องบอกเขาว่าเบาๆปลาร้าหน่อย โซเดียมกูขึ้น
ตำเลยไหมคะ
อ่ะมีอะไรบ้างพี่โบเตรียมอะไรบ้าง
ใส่
อันนี้มันเป็นสูตรของพม่าหรือไหมหรือสูตรของไทย
ค่ะ สูตรไทยค่ะ
ถ้าสูตรพม่าต้องใส่อะไรเพิ่ม
สูตรพม่าไม่เคยตามเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังให้พี่โบทำกับข้าวพม่าบ้างดีป่ะ
พี่บัวก็ทำอยู่ทำทุกวัน
วันนั้นก็ทำแบบกับข้าวพม่าจะให้กูกินค่ะ
แล้วเป็นไง
พี่ไม่ได้กิน กูเป็นคนกินยากนะดีๆอ่ะ
อันนี้พี่บัวใส่พริกหมดเลยนะทุกแผ่น
อ่ะพริกอะไรเนี่ย อันนี้พริกอะไร
พริกเม็ดพริกพริกพริกชี้ฟ้าค่ะ
และพม่าเรียกว่าอะไร
งาเยาตี
พริกชี้ฟ้าหรือพริก
ฮะ
งาเยาตี
จินดา
ฮะ
งาเยาตี
ไอเยตี
งางางาเยาตี
งา งาเยี่ยวตี
ไอ้ให้อันนี้คือพริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดา
ใช่
พริกอะไรไม่รู้เนี่ย คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยอย่าดูกันเฉยๆพม่าเรียกว่าอะไรนะ
งาเยาตีงาเยาตีแท้
งาเยี่ยวตี เทคืออะไร
แท้คือใส่
อันนี้เริ่มรู้หลายคำแล้วนะ แล้วก็เริ่มพูดไม่ชัดด้วยด้วยตอนเนี้ย
ใส่กระเทียมนะคะ
กระเทียม
ใส่กระเทียมหน่อยนึง
อันนี้กระเทียมพม่าเรียกว่า
จะต้นผิว
เรียกยากเนาะ ใส่พริกกระเทียมอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตำเดี๋ยว
เคยพริกเข้าตาไหม
พี่เคยเข้าตาไหม
เออ
<laughs> ไม่เคย
พริกไม่เข้าตาเขาเข้าตากู ทำอะไรใส่อะไรอีกพี่โบ
ใส่ถั่วค่ะ
ถั่ว
แล้วก็เราก็ตามแตกๆมาแค่เดี๋ยวเราชักเข้าข้างใน
ฮะ
<laughs>
พูดอะไรนะ
แล้ว เราก็ตามถั่วให้แตก
เออ
ก็ได้รสชาติเข้าข้างใน
อ่า
ค่ะ
ตำถั่วให้แตกรสชาติจะได้เข้าข้างใน แล้วก็หยันคุยกับกูด้วยนะวันนี้อ่ะแล้ว นี่ถั่วต้องใส่เยอะไหมพี่โบ
ถ้าคนกินเยอะก็ใส่เยอะค่ะเดี๋ยวไม่พอกิน
เดี๋ยวไม่พอกิน แล้วพม่าเขามีไหมส้มตำเนี่ย
ดู มีเขามีขายค่ะห้าร้อยจ้ะ
ห้าร้อยหรอ
ห้าร้อยจ้ะ
ตีเป็นไทยเท่าไหร่
แก่แค่กี่บาทพันหนึ่งก็หนึ่งพันห้าบาทเดี๋ยวนี้แสนหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งพันห้าบาทแสนหนึ่งเดี๋ยวนี้แสนจ้ะ
หนึ่งพันห้าบาทหนึ่งพันคือห้าบาทห้าร้อยก็สองจุดห้าบาทเหรอ
ใช่
ไม่หนึ่งแสนจานเนี่ยหนึ่งพันห้าสิบ
หนึ่งพันห้าบาทเองเดี๋ยวนี้ค่ะ
หนึ่งพันห้าบาทมึงต้องไปเริ่มที่หนึ่งแสนจานอ่ะ ไอเป็นห้าร้อยจานก่อนอ่ะเป็นการรับสมองกูมากเมื่อกี้เนี่ยทุกอย่างแม่งอยู่ในหัวแบบอะไรกันเนี่ย ใส่อันนี้แล้วก็เดี๋ยวใส่อะไรอีกนะ
น้ำตาลปี๊บมะขามอะไรนะผงชูรสหน่อยนึงนะ
เออชูรสใส่หน่อยหนึ่งนะ
จ้ะ ถนัดยังไงก็พี่บัวก็ต่างอย่างนั้นค่ะ
เคยเคยแบบว่าไปกินอาหารที่เขาไม่ใส่ผงชูรสไหม
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยไม่เคยกินหรือไม่เคยรู้มาก่อน
<laughs> ไม่ใช่ถ้าเขาไม่ใส่ผงชูรสก็อันนั้นอาหารอันนั้นไงน้องจะมันจะจืดใช่ไหมคะเขาเขาใส่ผงชูรสก็อาหารมันจะรสชาติมันต่างกันมันจะนัวค่ะ อันนี้ผงชูรสค่ะอันนี้หน่อย
โอ้โห
จ้ะ
ชูรสใส่หน่อยหนึ่งนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยเห็นไหม เอาปลาร้านิดเดียวนะคะ
อ่า
โอ้โห
นิดเดียว
นิดเดียวจริง
น้อยกว่าของชูรสเมื่อกี้
โอ้ยรสยังเยอะกว่า
อ๋อที่กูคอยแห้งไม่ใช่ปลาร้า
ไม่ใช่
มีเคล็ดลับไหมเคล็ดลับอ่ะ
แค่รับ
อืม
แค่รับไม่มี
ไม่มีเลย
ค่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
เราไม่ใส่ได้ไหมมะเขือเทศเนี่ย
ได้ไม่ใส่เหรอใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวสูตรเพี้ยน
โอ้เดี๋ยวสุดเพียนแล้ว
ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่
จะใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วค่ะ
อันนี้น้ำปลาร้าอิงฟ้าเนี่ย
มะนาวใส่เยอะไหมพี่โบ
ใส่มะนาวลูกเดียวค่ะใส่ปลาร้าอีกนิดนึงได้ไหมเพราะว่าปลาร้ามันมันมันน้อยอ่ะ
ได้ได้ได้ น้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อย
กินนิดหนึ่งไป
เมื่อกี้นิดหนึ่งไป
อ่า
แล้วพี่จ๋าก็กินอย่างเงี้ยทุกคืน
ใช่ไหมคะ
เกือบทุกคืน
แกก็มาถึงบ้านก็พี่
ตีหนึ่งอะไรเงี้ย
ตีหนึ่งตีสองตีสามสี่กินหมด
แกก็มาไม่ถึงบ้านเลยพี่เบอร์ ตังขวดรอหนูว่าแน่นะ
มีช่วงหน้ากูบวมเลยอ่ะ มันโซเดียมไงใช่ไหมล่ะโซเดียมแล้วกินกลางคืนด้วยอ่ะ
โหชิมจริงจังเลยดิ
ชิมละ
อื
เป็นไงคะ
ม อร่อยอร่อยแล้ว อร่อยเลย
ใส่จานเลยนะ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือเมื่อกี้นี้น้องเปิดไปแล้วเจอน้ำยาคอนแทคเลนส์อยู่ในตู้เย็น <laughs> น้องก็เลยงงเอาพี่จ้ามาแช่อะไรในตู้เย็นห้องครัวอะไรเงี้ยกูไม่ได้แช่ค่ะแล้วพี่โบไปเอามาจากไหน
ไม่รู้ว่าเวลาหนูร้องเพลงก็มาใช่ไหมพี่โบนึกว่าเป็นน้ำน้ำอะไรนะน้ำแบบเนี้ยน้ำเล่น้ำเล่
เออแล้วอย่าอย่าบอกนะเคยใส่กูกินไปแล้วอะ
ไม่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 เคยค่ะพี่โบนึกว่ามันเป็นน้ำเล่ไงพี่โบก็แช่ไว้
เออ น้ำยาคอนแทคเลนส์ก็แช่ไว้คือไอ้แช่ตู้เย็นบนห้องนอนเรามันมันมันไม่ได้แปลกนะแต่ถ้าแช่ในเรื่องแปลกแหละในครัวเนี่ยแล้วตอนนี้วันนั้นก็ไปไลฟ์สดกับไอ้เจนนี่ดีๆเจนนี่อ่ะไปไลฟ์สดเออไลฟ์สดไอ้เจนนี่ก็ให้มาเราก็กะจะมาลองทานเนาะเช้ามาเฮ้ย หายไปไหนไม่รู้วะดีๆอ่ะเออหลอดดีๆอ่ะพี่โบ ไอ้หลอดสีชมพูอ่ะมันหายไปไหนหนูที่หนูได้มาเมื่อคืนอ่ะโนโคเหรอคะ อะไรนะ
นน
โนโค
นนคอน
นมข้น กวกอะเออเออเออหลอดสีชมพูใช่ไหมดีเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะคะวิ่งมาที่นี่ตู้เย็นเป็นเหตุสังเกตได้วิ่งมาเปิดดีดีเจนนี่อยู่ในตู้เย็นนี้แล้วค่ะโอ้ยโบไม่ใช่ทำไมก็โนโคนึกว่านมข้นเกือบแล้วชีวิตกูเกือบแดกดีๆกับขนมปัง
พี่โบก็คิดว่าพี่โบจะไปซื้อขนมปังมาเกี่ยวกับขนมปัง
เกือบไป
อันนี้เรื่องจริ ทุกคน
จริง จริงค่ะน้องจ้าได้หมอน้องจ้าทำไมได้นมข้นมาอะไรอะไรนะหลายหลอดเลยอย่างงี้ไง
เออเขาให้ไปหลายหลอด
ใช่เขาให้มาหลายหลอดพี่โบก็ดูกินมันไม่เหมือนนมข้นเลยก็เลยว่าเออไม่ซื้อแล้วขนมปังเอาไว้ในตู้เย็นก่อน
เกือบแล้วเกือบซื้อขนมปังมาแดกกันดีๆอ่ะเอาดิแล้วกูก็มั่นใจว่าเขาคงไม่กินคนเดียวก็ให้กูกินด้วยดิ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่จานนะคะทุกคนดีจริงๆนะที่แบบว่าถ้าเรามีแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านอ่ะรู้เรื่องในบ้านเรามากกว่าเราทุกวันนี้เปิดแก๊สไม่เป็นไม่รู้จานอยู่ตรงไหนแก้วอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ไหนไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์วันหนึ่งจะเรียกพี่โบกี่ครั้งพี่โบ
ใส่จานใส่จาน เดี๋ยวพี่โบคอย
ตื่นมาเออพี่โบชงกาแฟมาให้หน่อยพี่โบ เสื้อตัวนี้อยู่ไหนพี่โบอย่างเงี้ยเรียกเกินร้อยครั้งวันหนึ่งอะเกินไหมพี่โบว่า
ไม่เกลือแล้วค่ะไม่เกลือเพราะว่าเจ้าไหนพี่ไม่เคยใช้พี่ขนาดนั้น
เออ
บางครั้งก็แกก็ไม่เห็นใช่ไหมแกก็ก็เรียกบางครั้งเห็นก็แกก็ไม่เรียกค่ะ
เมื่อก่อนมีกิ่งเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แกจะกิ่งชอบดังเองเนาะทีสามทีสี่ทีสี่อ่ะกูนอนอยู่อย่างเงี้ยตีห้ากิ่งดังเองกิ่งน่ะเดี๋ยวจะมีกิ่งใช่ป่ะที่เรากดแล้วจะได้ยินห้องพี่โบดังเอง
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดัง
พี่โบก็ ขึ้นไปเออจะเรียกพี่บอกเออหลับอ่ะไม่ได้กดอ่ะ
บางครั้งมันดังกิ้งกองกิ้งกองก็พี่โบวิ่งขึ้นไปดูเปิดประตูอ้าวน้องจ๊ะนอนอยู่นี่
หลับ
ใครเรียกพี่วะ
ลี้ลับ
อืม
สงสัยไม่มีใครแล้วมั้งเข้ามานอนต่อค่ะ
เขาก็ไม่ได้กลัวนะเขากลับมานอน
ไม่ไม่มีอะไรบ้างเรามีพระใช่ไหมคะเราไม่ต้องกลัวอะไรมีพระก็ไม่มีผี
แล้วใครกดสรุป
ไม่มีใครกอด
นี่ค่ะตำถั่วปลาร้านะคะสูตรพี่โบจากเมียนมาพี่โบเป็นชาวอะไร
เมียมา บะโอ
ปะโอชาวปะโอนะคะนี่เดี๋ยววันหลังทำให้นี่ทำเมนู
แกง แกงพม่าเหรอคะ
เออดีไหม
มันมีแกงอะไร
ดี
มีแกงอะไรบ้างพี่โบ
บ้างพี่โบแบบแกง
เขามีเขาจะเลือกแต่เราจะกินเราจะกินหมูไก่อย่างนี้ก็ได้สมมติ
อ่ะสมมติเป็นหมูมันมีแกงอะไรที่แบบขึ้นชื่อของเขาเลย
แกงหมูก็ตามพริกใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็ถ้าเรากินอะไรที่ต้องใส่กะปิหน่อยหนึ่งเราทานกับข้าวนะตามเวลาตามพริกแกงเราต้องถ้าเราใส่กะปิใช่ไหมรสชาติมันจะเข้มข้นไงคะกับข้าวอะไรก็ช่างนะกับข้าวที่เรากินไม่กินเจอ่ะเราทำมันกับข้าวอ่ะเพราะว่าเขากินร้านอาหารในดังนะเขาทำกับข้าวบางร้านเขาจะขายใส่กะปิ
ต้องใส่กะปิด้วย
ถ้าใส่ตามพริกแกงอ่ะน้องจ๊ะถ้าใส่กะปิรสชาติเข้มข้นมันจะหอมแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ด้วยพี่โบมีผงกะหรี่พี่โบซื้อมาทานกับข้าวเองไง
ทุกอย่างมีหมดแล้วที่บ้านทุกวันนี้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่เมียนมานะ <laughs> นี่เขาชอบเขาชอบวันเขาว่ามาแล้ว TikTok จะได้ต่อพี่หน่อยให้เล่น TikTok ด้วยไม่ใช่เพลงไทยเพลงพม่าตอนนี้กูดังมากนะอยู่นู้นอ่ะ
ก็
กูดังแล้วอยู่นู้นอ่ะ
เดี๋ยวพาพี่โบไปพม่าก็เล่นคอนเสิร์ตได้เลย
ใช่เดี๋ยวจะพาพี่โบไปไปเที่ยวไปไปไปย่างย่างกุ้งก็เนี่ยยุดยางไงไปย่างกุ้ง
ไปซื้อดีกว่า ไม่ยากก็ที่ยุเถียเลยกินไม่ได้
วันนี้ประมาณนี้นะคะเป็นส้มตำถั่วปลาร้านะคะสูตรพี่โบนะคะอ่ะพี่โบฝากช่องหน่อยอีจ๊ะ Channel อ่ะ
ฝากช่องอีจ๊ะ Channel ใช่ไหมอ๋อค่ะพูดภาษาพม่าปะ
เออ ภาษาไทย
ใช่แล้ว
ไทยละ ตอนนี้คนที่นั่งดูคลิปอยู่เนี่ย ภาษาไทยอ่ะภาษาไทยอ่ะ
ฝากช่องไอ้จ๊ะ Channel หน่อยนะคะ
อี
อีจ๊ะ
อีอีจ๊ะ
มันไม่พอ
เออไม่พอเอออ่ะอีอีอีจ๊ะอี
ไอยกไป
อีอีจ๊ะ
จ๊ะอีจ๊ะ
Channel นะนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กด กระดิ่งเลยนะคะ
นี่
จ้า
กระดิ่งเป็นรูปไงอะกระดิ่งอะ
กระดิ่งก็แบบเป็นรูปเหมือนกับกระดิ่งดิ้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 งอ่ะ
เนี่ย
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอาวันนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็อ้ยากให้พี่พี่โบมาทำเมนูอะไรของพม่ามีบางคนที่ดูแล้วเขาเคยกินอาหารพม่าที่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะแล้วเราจะให้พี่โบทำให้ดูว่าวิธีการทำเป็นยังไงวันนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ได สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ